คือเกมนะครับ
เกมเศรษฐี
ใช่กติกาเพิ่มเข้ามาว่าถ้าใครเล่นแพ้
หรือตังหมดตัว
ใช่ ก็จะต้อง โดนแก้วมรณะไป แม็กกี้ในแก้วมรณะครับ
นี่
บราวนี่นะครับบราวนี่แข็งใส่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราอยากจะกิน
ใครเขาอยากกิน
เลือกเลย
บอกเลย4 ตัว
ต้องกินให้หมดภายในคำเดียวด้วยนะ
เราน่าจะได้เห็นคนที่จะต้องกิน
ครับมีคนตกในที่นี้ที่นี้มันหมายถึง3หลังเพราะว่าไอ้นี่มันไม่พอ เงินที่เขาต้องจ่ายทั้งหมดคือ
หลาน
สามี ครับมีคนตกในที่นี้ที่นี้มันหมายถึง3หลังเพราะว่าไอ้นี่มันไม่พอ เงินที่เขาต้องจ่ายทั้งหมดคือ 8,340 บาท
เหลือทุกคน
เราได้
เราได้ผู้แพ้แล้ว
เย้จบเกมสักที
เดี๋ยวรับ
ดีใจครับดี
ดีใจที่จะได้กิน
โชว์ตังค์กันครับว่าใครรวยสุด ก็เห็นกันอยู่เนาะ
ดูดีแบงค์5,000เป็นปึกอ่ะ
ก็อาซื้อที่เยอะอ่ะ ตกทีก็แบบตายอ่ะ
กากกาก
ผู้แพ้
ทุกคน
ก็ต้องดูแลตัวเอง
ดูโฉนดเราสิ เยอะกว่าอาโฉนดแต่ไม่ได้
แต่ที่แบบดอยไง
ใช่
มันเหมือนเป็นลางไงที่แค่ถือแก้วมรณะไง
บอก
ไม่สนใจเลยอ่ะ นี่คือแก้วมรณะ
ให้พี่แคร์ถือโชว์หน่อยพรีเซนเตอร์
แก้วมรณะ
เขาบอกว่าคนถือก็อาจจะได้กินเองนั่นเอง
งั้นวางก่อน
สดกินโชว์เอาว่าอะไรสดกินโชว์ว่า ตอนนี้นะครับผมก็เวลา ตีสาม สามนาทีเป็นเลิกงามยามดีผู้แพ้ครับลมละลายไม่มีเงินจ่ายค่าที่ดินให้กับคนอื่นเขานะฮะ เราก็ต้องกินแก้วมรณะ
รู้สึกดีใจที่ไม่ได้กิน
ก็ดีใจมากเพราะว่าอารวยสุด
ว้าวใครก็ดีใจค่ะ
จัดไปครับแค่มาพร้อม
ทีละอย่างได้ไหม
ไม่คำเดียวกติกาไปกติกาไปกติกาเคส
โอ้แบบ โอ้ ดูแม็กกี้นี่
เดี๋ยวพี่กำลังใจให้ข้างหลังพี่แคร์มา
ไม่ขอนับตังก่อน
เร็ว กินเร็วแคร์
แม่แคร์
ห้ามกินทีละชิ้นนะให้ชิมก่อนเป็นไง
นี่ซิม
ดูนะ
ไม่ไหว
แม็กกี้กับบราวนี่มันไม่เข้ากัน แม็กกี้กับบราวนี่มันไม่เข้ากัน
ก็รู้ว่ามันไม่เข้ากันแต่เราแพ้ไง
ใช่ผู้
แล้วแกก็ใส่บราวนี่เยอะมากอ่ะ แอร์นะครับพี่แคร์เลือกเป็นอะไรเอ่ย
บราวนี่
บราวนี่นะครับบราวนี่แข็งใส่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราอยากจะกิน โอ้โห
ดูใส่เยอะซะด้วย
ว้าวโหดร้ายมาก
สองชิ้นบอบอ
ไม่กินทีเดียวกระดกเลยกระดกเลย
เค็มไม่เป็น
เดี๋ยวนะกินนะ
กินไม่ได้อะ
ไม่ได้ก็ต้องกิน
จะร้องไห้
ถ้าเคฟแพ้เคฟก็ต้องกินอาแพ้อาก็ต้องกิน
อันนี้คือกินแบบทุกอย่างรวมกันแล้วจริงๆ
ใช่ เร็ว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 ต้องให้หมดแก้ว ดูดูพี่แคร์สู้ๆโอ้อึกอึกเดียวเลยอ่ะ กรอกเข้าไปเลยแคร์
เทน้ำมันออกก่อนได้ปะ
ไม่ได้
มันกินไม่ได้
ได้
แค่นี้คนจะอ้วกแล้ว
กินได้แล้วค่อยกินน้ำเร็ว
ตัวเองใส่บราวนี่เองนะ
เออ
สองชิ้นบอบอสองชิ้นบอบอ
เฮ้ยแล้วใส่เลยนะ
หนูจะอ้วกจริงไม่ตลก
อ้วกไม่เป็นไรอามีถุงอามีถัง ให้เวลาทำใจหนึ่งวิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา
เร็วแค่
อุ้ยมีคนให้กำลังใจแล้ว
สู้ เร็วเร็วเร็วมีกำลังใจแล้วอึบเดียวอึบเดียว อย่าไปดมกินเนี่ยปิดจมูกปิดจมูกปิดจมูก
จะร้องไห้ มันกินไม่ได้มันต้องหยิบกินทีละอัน
อ่ะให้อีกสองคำแล้วค่อยอึกเดียว ก็เลือกชิ้นใหญ่ๆดี
ยิ้ว
แค่เยลลี่กับซอสมันก็ไม่เข้ากันแล้วอ่ะ
บราวนี่ด้วยนะจ๊ะ
เบานี้ก็เริ่มเละแล้วใช่ไหม แกสู้ๆถ้าแกกินอันนี้ได้แกก็จะผ่านทุกอย่างได้
เอาน้ำมันออกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เอาน้ำออกหนูกระดกหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ อึกเดียวอึกเดียวแล้วกินน้ำตาม
มันไม่อร่อย ห้ามกินน้ำแก้วนี้
กินแก้วนี้แหละพี่ไอกินแก้วนี้แหละ
เอานะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแกสู้สู้ อุ้ย อุ้ย ห้ามขายห้ามขาย ห้ามขายห้ามขายแค่ เก็บกินที่เหลือเลย
ไม่ไหว ไม่หมดแล้วต้องแข็ง
อุ้ยเหลือต้องเยอะดูดิ เคฟกินเลย
กินไปได้แต่น้ำอ่ะ
ในฐานะที่แค่เคฟเป็นคนที่สองอ่ะเคฟกินเลย
เมื่อกี้แบบกินไปได้แต่ซอสแล้วมันไหลเข้าไปแล้วหัวเราะเลย
แค่เร็วอันนี้เคี้ยวเคี้ยว
ดูดิน้ำมันหมดแบบหมดเกลี้ยงเลยอ่ะน้ำนิดเดียวอ่ะ
เออก็นี่ไงก็แค่บอกว่าน้ำหมดแล้วแค่จะเคี้ยวได้เอาเร็ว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 คำเดียว อย่าทีละชิ้นดิมันจะ เร็วแค่ แค่เร็วคำเดียว
ขำตอนที่เลือกอะ
จะอ้วก
ขำตอนนี้เพี่เคยทำอะไรไม่ถูกอะ
สู้ๆเร็วแค่
นี่แม่กำลังดูอยู่นะเนี่ย
ใช่ แม่เป็นกำลังใจให้อยู่ แม่เข้า
อืม
อะไรสดเหรอ
แม่มาเข้าฝันอยู่ ปู่ก็ดูอยู่เนี่ยปู่ดูอยู่ ในนั้นนะครับจะมีด้วยเยลลี่บราวนี่ เค้กบราวนี่คุกกี้บราวนี่
มึงกินไม่ได้อ่ะเราชิมดู
ไม่ได้อ่ะไม่ได้แพ้อาจจะชิมทำไม
ถ้าชิมแล้วหนูจะกินให้หมดเลย
อาจจะชิมทำไมเคฟชิม
ชิมบราวนี่คนละชิ้น
นี่ต้องเคฟเพราะเคฟได้ที่สองอาได้ที่หนึ่ง
อืม อืมเราก็จะชิมทำไมเราก็ไม่ใช่ผู้แพ้
ชิมบราวนี่คนละชิ้นหนูกินให้หมดเลยอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
หนูใส่บราวนี่ไป2 ชิ้นหนาๆ2 ชิ้นเบาๆ2 ชิ้นเบาๆ2 ชิ้นเบาๆ
นั่นแหละเคฟก็กินแล้วแค่ใส่เองด้วยอ่ะ
อืม
สู้ๆเร็ว อีกนิดเดียวเร็ว แค่มาถูกทางแล้วเร็วตอนนี้70%แล้วเหลืออีก30%เอง
เหลืออีกกระติกกระติกเดียวเอง
เยลลี่ซอสแม็กกี้โหชีพคอมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตั้งส่วนผสมให้เขาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
แม็กกี้บราวนี่
แค่ เค้กเปล่านี้
เยลลี่
เยลลี่
ลิลี่กิกี้ อุ้ย
เร็วอีกคำเดียวแค่จะหมดแล้วน่ะ
สู้สู้เพื่อใครสู้ตายขี่ควาย
หนูก็เดี๋ยววิ่งลงไปห้องน้ำ
ไม่ขี้
เออปิดฝา
เมื่อกี้เกือบตกบันได
หรอก ไม่ขี้หรอกเร็ว
ใช่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เมื่อกี้สะดุดอะไรก็ไม่รู้เกือบตกบันไดอ่ะ
น่าสงสาร
คำเดียวอึบเร็วเร็วอึบเดียวเร็วอึบเดียว อึบเดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็ว
ชิ้นเดียวได้ไหม
ไม่ได้ เร็ว
อ่ะหยิบมาให้หน่อย
ไม่กินไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยเหม็น
กินเข้าไปเลยนะกินเข้าไป เร็วเร็วนะ
ไม่หมดได้ไหมตะกิน
เคี้ยวก็ต้องเคี้ยวด้วย
ใช่
เคี้ยว
ดูจะได้กินเท่าไหน
3 ชิ้น
ไหนหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา โอเค เค เคี้ยวห้ามไปคายต้องอ้าปากด้วยว่ากลืนแล้ว
สงสาร
เคี้ยวเร็ว
เอา อร่อยไหม
กินได้นะถ้ามันไม่เค็มขนาดนั้น
บอกให้แม่ทำสูตรใหม่
แล้วถ้ามันไม่มีกลิ่นอ่ะมันกินได้
เออ
จะอ้วกแทนอ่ะ
เคี้ยวเร็วเคี้ยวเคี้ยว
กลืนไม่ลง
สู้ๆ กลืนแล้วอาจารย์อ้าปากให้ดูด้วยว่าหมดแล้ว
อุ้ย
เออกินน้ำตามกินน้ำตามกินน้ำตาม
สีหน้าจริงจังมาก
หมดแล้ว
อ้าปากอ้าปาก
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าปากเดี๋ยวนั่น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  กลืนกลืน มันเก็บไว้ในกระพุ้งแก้ม อ่ะใต้ลิ้น
ไม่มีแล้ว
โอเค ภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยดี เป็นเวลาตี 3 ตั้งแต่ยังไม่ตี
ตีสามสิบสอง
1ดีเนาะเที่ยงคืนกว่าๆนั่งเล่นกันนานมากเกมเศรษฐีอะ
ใช่
เหนื่อยมาก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ให้พวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย